สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด ชาแนล ป้าโมก็บอกว่ามามาว่ะ ใช่ละป้า หืม
เห็นนี่
อ๋ออืมอืม
เยอะเยอะ
อืม
อืมพอตัวจะได้แบบตัวอยู่ที่
อืมนี่เราก็มาเจอแล้วนี่มันก็จะเท่ามาแล้วนะป้าเนาะ
เออ
โอ้เต็มเลยนี่ เป็นหมู่ ค่อยยังไม่ได้เก็บสักดอก
ปลาเราเก็บแล้วปลา
เออป้าเราเก็บแล้ว
มาเปลี่ยนให้
พี่น้องเอ้ย มานอยู่ ฮะ บ่เฮิมล่ะ นี่ ได้แต่อันเท่า ตาสมอไปไหน พี่น้องเอ้ย ได้อันจุ่มๆแล้วก็บ่ได้ ได้แต่อันเท่าหมดแล้ว นี่ เสียดาย ถ้ามาบ้านนี่คือสิได้ นี่ อืม แล้วก็ เลาะป่าหาเห็ด น้องเอ้ยได้แต่เห็ดเถา มาเมื่อวานแล้วคือสิได้อันงาม มามื้อนี้คือว่าแล้วล่ะ มันเถาหมดแล้ว ป้า เฮิมเถอะ เบิ่งเห็ดข่อย เบิ่ง ตาลือโตน บ่เป็นหยัง ข่อยเอาไปหมกเอาไปแกง พอได้ บ่ได้ซื้ออาหาร อันใดงามค่อยก็เลือกขายพี่น้อง ป้า เปิดสมอ สกลูกกระแปะเนาะ โอ้ในสลากุ้งไอ้มาห้าเลยนะ เจออันจุ่มๆเหมือนพี่บ่าวนี่เด้ ป้า เฮิมเถอะ เบี้ยโฮมล่ะ อืม โอ้ยโลนอะไรอีจะปันปลา อะไรอีจะปันเดินเลยนาย โอ้ มานั่ง มีแต่เม็ดเม็ดอะไรอีดนะ กัน เมื่อกี้แอดก็ เหลือนะคะไม่รู้ว่าเหลือจากใครเนี่ย ก็เก็บก็สวยอยู่นะ นี่ เดินเลาะต่อ เผื่อเจอ ป๋า นายนายเจนาย เออ ป๋า เลาะป่าหาเห็ด เออ เฮิมที่ละป้า ฮะ ย่างกันจะหมอ ทุลักทุเล ป้า กันเหมาะละ
นี่เด็ก โอ้ยเหรอ
เออละให้เปอะนะ
ดุจะเรือตะลึงอะไร
เปอะเปอะ โอ้ไอมาหาตัวอีติเหมาะเด้มาให้ ที่ไหนบ่ไหนวะรอยเคียนะ
มีบ้านให้ยีดาหา
เนี่ยให้เฮิมก็ได้เนาะ โอ้กระโดดตัว ชอบอังกันดูตัว ที่เมียงไหมกี้ ไหนเดี๋ยวรอยเลยเคียไอ้เทรียนะปาเนี่ยนะ ไหนรอยเคียไอ้เทรียได้ไหนเนี่ย อืม แม่ไหนเลยเคียไอ้เทรียนะปันเดินนี่เลยนะ โอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ สุดหมาน สวัสดีค่ะ